รู้จักตำบลหาดงิ้วของเรา เพราะตอนนี้ พวกเรายังไปไม่ถึงตรงนั้นนะคะ แต่พยายามสร้างสื่อสร้างภาพ
องค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้วจัดพิธีเปิดโครงการแหล่งท่องเที่ยวเกาะกลางน้ำหาดทรายตำบลหาดงิ้ว เมื่อวันที่ 10 เมษายนเวลา 11 นาฬิกานายเฉลียวลาบรรเทา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้วเป็นประธานในพิธีเปิดแหล่งท่องเที่ยวเกาะกลางน้ำหาดทรายเชิงธรรมชาติ โดยมีนายระวีโรจน์เพชรสวัสดิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้วกล่าวรายงานพร้อมด้วยนายเทพนมศรีสด ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว นายวีรพงษ์ทรงมณีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว เจ้าหน้าที่พนักงานและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว นายวิรัตน์ลาทะกำนันตำบลหาดงิ้ว และผู้ใหญ่บ้านทั้ง10หมู่บ้านอบต.อพปร.ชรบ.อสม.ตำบลหาดงิ้ว ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นายเฉลียวลาบรรเทานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้วกล่าวว่าการเปิดแหล่งท่องเที่ยวเกาะกลางน้ำหาดทรายหาดงิ้วจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น โดยมีการจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง อาหารและเครื่องดื่มในพื้นที่ บนพื้นที่หาดทรายเกาะกลางน้ำ และขอเชิญชวนให้ประชาชนนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำที่หาดทรายหาดงิ้ว พร้อมทั้งชมทุ่งดอกทานตะวัน และทุ่งดอกดาวกระจายที่บานสะพรั่ง พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่อยากมาชม มาสัมผัสธรรมชาติแม่น้ำน่าน หาดทรายของตำบลหาดงิ้ว และยังเป็นการสร้างรายได้จากยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง โดยเฉพาะช่วงโรคระบาดโควิด -19 จึงอยากเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส สร้างทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ของชาวตำบลหาดงิ้วที่มีอยู่ให้เกิดรายได้ขึ้น โครงการนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าขาดความร่วมมือของประชาชน ชาวตำบลหาดงิ้ว ผู้ใหญ่บ้านกำนันตลอดจนเจ้าอาวาสวัดหาดงิ้ว โดยท่านพระครูบริรักษ์วรดิต ร่วมมือประสานงานช่วยให้งานสำเร็จลุล่วง โดยในงานได้มีการละเล่นแห่กลองยาวร่วมเปิดพิธีในครั้งนี้อีกด้วย News24 ปวินอินกัมอเนกธรรมใจรายงาน